สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอนะมาในคลิปแบบแรนดอมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีหัวข้อค่ะ วันนี้นะคะเราจะตามใจไพ่กันอีกแล้วนะคะ เราจะมาให้ไพ่เนี่ยนะคะ เปิดเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะ ดูเรื่องราวนะคะ จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ก็ลองฟังดูนะคะ ว่าใช่เรื่องราวความรักของคุณไหมถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนละกันค่ะ แม่หมอขอดูหน่อยซิว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ชาวแรนดอมนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะ แม่หมอก็ขอ5ใบค่ะ โอเคมา The Chariot นะคะ The Fool ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไงคะ มา The Empress มา ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่อนข้างมีความแตกต่างกันนะคะ คุณและเขานะคะอาจจะมีความแตกต่างกันในด้านของอายุเชื้อชาตินะคะ การนับถือศาสนาหรือแม้กระทั่งแต่นิสัยใจคอการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ด้วยนะคะ อยู่กันคนละที่อะไรแบบนี้เนาะเวลามาเจอกันทีก็ต้องมาหากันอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคนะคะ มีการให้พื้นที่ส่วนตัวต่อกันนะคะไม่ได้แบบว่าจำกัดหรือว่าอะไรแบบนี้มากมายนะ มีความเป็นไปได้นะคะว่าพวกคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็เป็นได้นะคะ หรือว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนพัฒนาไปไกลแล้วอะไรแบบนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ แม่หมอก็มองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนไปแล้วระดับหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะ แล้วยังไงต่อล่ะคะ ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างโอเคนะก็ดีนะคะ ให้พื้นที่ต่อกันเนาะ มีการแบบว่า ไปไปมามาอะไรในความสัมพันธ์แล้วปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นล่ะคะ นี่คือลักษณะความสัมพันธ์ของคุณ แล้วมันมีปัญหาหรือมีอะไรที่ควรระวังไหมล่ะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งเนี่ย แม่หมอก็ขอ5ใบค่ะ โอเคมา มีอะไรที่ต้องควรระวังไหมคะ มี8ไม้ เจ้าหญิงถือดาบ2ไม้นี่มีปัญหาในเรื่องของระยะทางอะไรแบบนี้เนาะอย่างที่บอกพวกคุณอาจจะแบบอยู่กันไกลอะไรอย่างเงี้ย มี7ไม้นะคะ แล้วก็มี3เหรียญ มา ถ้าถามถึงปัญหาหรอที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย แม่หมอว่าน่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางเนาะ การอยู่ไกลกันการที่ต้องเดินทางมาหากันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนาะก็เลยเหมือนกับว่าตรงนี้แหละค่ะเป็นอุปสรรคนิดนึง ในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะกว่าจะมาเจอกันก็คือจะต้องรอ คือการคุยกันส่วนใหญ่เงี้ยน่าจะเป็นการคุยกันผ่านทางโซเชียลอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่ผ่านทางไลน์ทาง message อะไรอย่างเงี้ยนะคะซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกจะเป็นในเรื่องของระยะทางอะไรอย่างงี้เนาะก็คือ นานๆก็จะได้มาพบปะมาคุยกันอะไรเงี้ยอาจจะห่างกันด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะมีใครบางคนนึงไปทำงานอะไรเงี้ยถ้าสิ่งที่ควรระวังเหรอนอกจากอุปสรรคทางระยะทางแล้วนะคะก็น่าจะเป็นในเรื่องของ การพูดไวทำไวอะไรเงี้ยอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเป็นคนที่พูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะพูดไม่คิดหรือทำอะไรไม่คิดได้นะคะในความสัมพันธ์นะแรกๆคือมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าถ้าบ่อยครั้งอะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะเป็นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตนะคะแต่ดูๆแล้วนะตอนนี้เวลาเนี่ยนะคะปัญหาในเรื่องของตรงนี้เนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้เป็นจุดใหญ่อะไรที่ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์อะไรมากนักนะคะแม่หมอก็มองว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับชาวแรนดอมนี่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะนอกจากระยะทางที่อาจจะต้องอยู่ไกลกันก็นานๆทีจะได้ มาพบปะกันต้องเดินทางมาหากันอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นิดนึงแล้วก็ในอาจจะแบบห่างกันด้วยเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ยค่ะมีใครบางคนนึงอาจจะต้องไปทำงานอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของคำพูดอะไรแค่นั้นเองค่ะคำพูดการแสดง ท่าทางหรือคำพูดอะไรที่ไม่คิดอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ปัญหาทางด้านนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่านานๆไปขอให้คุณระวังในเรื่องของตรงนี้ละกันค่ะเพราะมันอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตด้วยเช่นกัน แล้วเดี๋ยวขอดูแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงต่อล่ะคะ คือดูๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงต่อคะบทสรุป ก็ยังโอเคนะคะยังมั่นคง ในความสัมพันธ์กันดีอยู่นะแค่ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะแล้วก็ การอยู่ไกลกันความแตกต่างอะไรแบบนี้แหละค่ะความแตกต่าง ของพวกคุณนะที่แม่หมอบอกไปอาจจะมีความแตกต่างกันก็ค่อยๆปรับตัวแล้วกันเนาะปรับตัวเข้าหากันในเรื่องนี้ให้มากๆ The Sun นะ บทสรุปความสัมพันธ์นี่จะเป็นยังไง The Justice นะคะ The Devil มี The Devil มาเฉย สี่ ถ้วยอ่ะแล้วก็ Ace of Wands บทสรุปของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะจะเป็นยังไงต่อไปอย่างที่บอกค่ะ ให้พวกคุณนะคะพยายามมั่นคงในความรักต่อกันมากๆนะถ้าสมมุติว่าพวกคุณเนี่ยนะคะมีการอยู่ไกลกันอะไรแบบนี้เนาะ ให้มั่นคงในความรักในความรู้สึกต่อกันให้มากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันเพราะอย่างที่บอกนะมันอาจจะมีใครบางคนที่ ไม่ใช่สิมันอาจจะแบบพวกคุณมีความแตกต่างกันในด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้พยายามปรับตัวเข้าหากัน ให้มากๆนะคะ แต่แม่หมอมองว่าพวกคุณนะก็ปรับตัวเข้าหากันได้ดีนะค่อนข้างมีเหตุผลในความสัมพันธ์ต่อกันดีนะคะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ในเรื่องของคำพูดที่ไม่คิดอะไรแบบนี้เนาะมันอาจจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ในอนาคตซึ่งตอนนี้มันยังไม่เป็นหรอกแต่ว่าบ่อยๆครั้งอะไรเงี้ยนะมันอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาที่สะสมได้ มี The Devil ในความสัมพันธ์นะคะในความสัมพันธ์นี่ระวังเนาะระวังจะมีใครบางคนนะคะคิดเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมองดูความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่ ก็อย่างที่บอกถ้าพวกคุณอยู่ไกลกันนะคะก็ให้มั่นคงต่อความรักให้มากๆเนาะให้มั่นคงต่อความรักให้มากๆแล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะต่อไปเงี้ยถ้ามีคนมาแทรกแซงในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเขาจะมาแทรกแซงได้โดยง่ายเนาะมันจะเกิดกลายเป็นปัญหารัก มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้จะเป็นปัญหา The Devil อะไรเงี้ยค่ะขึ้นมาเป็นปัญหา The Devil แล้วก็ให้รักกันอย่างมีสตินะคะให้รักกันอย่างมีสติมีเหตุผลต่อกันมากๆซึ่งการที่คุณมีเหตุผลต่อกันมากๆเนี่ยนะคะมันก็เป็นอะไรที่ดีที่โอเคและอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละค่ะก็ให้นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกเนาะระวังในเรื่องคำพูดการปรับตัวเข้าหากัน มีเหตุผลต่อกันในความสัมพันธ์เนี่ยเยอะให้มั่นคงต่อความรักนะคะไม่ว่ามีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปหวั่นไหวหรืออะไรแบบนี้โน่มันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะไรเงี้ยให้มั่นคงต่อความรักความสัมพันธ์เยอะๆค่ะนี่ค่ะก็เป็นคำแนะนำและบทสรุปจากไพ่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะแม่หมอก็ยังไม่ได้เห็นปัญหาอะไรมากเท่าไหร่เนาะ จะมีอุปสรรคมีปัญหาก็เพียงแค่อาจจะเป็นระยะทางอาจจะอย่างที่บอกเนาะ มีในเรื่องของเชื้อชาติเงี้ยแตกต่างมีความแตกต่างกันเชื้อชาติ อย่างเงี้ยต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ยก็เป็นได้ความแตกต่างกันทาง การใช้ชีวิต ระยะทางถ้าเป็นชาวต่างชาติก็อยู่ห่างไกลกันอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบหรือไม่ก็อาจจะแบบต้องทำงานกันอยู่คนละที่อะไรแบบนี้เนาะก็ขอให้คุณนะคะมั่นคงในความรักอย่าหวั่นไหวเนาะอย่าหวั่นไหวถ้ามีใครเข้ามาอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์ เพราะว่าพวกคุณทำมาได้ดีตลอดอยู่แล้วแหละค่อนข้างที่ผ่านมาก็ทำมาได้ดีตลอดปรับตัวเข้าหากันมีเหตุผลระวังแค่ในเรื่องของคำพูดในบางคำแค่นั้นซึ่งแรกๆมันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆแบบที่ไม่คิดอะไรมากๆมันอาจจะเกิดทำให้กลายเป็นปัญหาได้ค่ะก็ประมาณนี้เนอะแค่นี้ไม่มีอะไรอ่ะทีนี้แม่หมอขอดู ลัคนาราศีหน่อยค่ะไม่คุณและเขานะคะอาจจะมี ชาวราศีอะไรบ้างนะถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ ให้รับแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปแล้วกันเนาะแม่หมอขอ3ราศีค่ะ ราศีแรกนะคะพิจิกธาตุน้ำค่ะ ราศีมังกรธาตุดินค่ะและราศีกุมธาตุลมนะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวแรนดอมในวันนี้นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เรื่องราวความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างแม่หมอก็ยังไม่เห็นว่ามีปัญหาหรืออะไรแบบนี้ที่มันหนักหน่วงหนักหนาอะไรขนาดนั้นนะคะหลักๆก็คือณช่วงนี้เวลานี้ยังคงโอเคในความสัมพันธ์อยู่ก็แบบ ก็ระวังถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาอะไรอย่างนี้เนาะก็อย่าหวั่นไหวอย่าให้เขามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของเราได้ค่ะก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวทีนี้นะคะแม่หมอขอดู ไม่ได้เล่นกันนานเนาะตัวเลขตัวอักษรอะไรอย่างนี้เนาะแต่วันนี้เราจะมาเล่นกันมั่งแม่หมอขอดูตัวเลขวันเกิดนะคะที่อาจจะ มีในวัน อาจจะเป็นวันเกิดนะคะของชาวแรนดอมนี้นะคะที่เข้ามาดูไม่คุ้นและเขา อันนี้ก็ได้นะคะ ดูซิว่าพวกคุณนะคะจะมีคนที่เกิดในวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะก็อาจจะมีคนที่เกิดในวันที่3นะคะ คนที่เกิดในวันที่13ค่ะ คนที่เกิดในวันที่7ค่ะและคนที่เกิดในวันที่24นะคะแล้วก็คนที่เกิดในวันที่20ค่ะสำหรับตัวเลขวันเกิดนะคะก็อาจจะมีคนที่เกิดในวันที่3คนที่เกิดในวันที่13นะคะคนที่เกิดในวันที่7คนที่เกิดในวันที่24และคนที่เกิดในวันที่20ค่ะนี่ก็อาจจะเป็นตัวเลขวันเกิดของพวกคุณนะคะทีนี้เรามาดู ตัวอักษรกันบ้าง ตัวอักษรนะคะที่อาจจะมีอยู่ในชื่อของคุณไม่ก็เขาอะไรแบบนี้เนาะแม่หมอก็ขอ5ตัวอักษรค่ะ หรืออาจจะเป็นตัวอักษรที่อยู่ในวันเกิดวันสำคัญอะไรของพวกคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ที่มีอยู่ในเดือนเกิดอะไรเงี้ยค่ะเดือนเกิดวันเดือนสำคัญวันสำคัญอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็อาจจะมีตัวอักษร A ค่ะ มีตัวอักษร M นะคะ อ๋อไม่ใช่สิอันนี้ตัวอักษร W ค่ะตัวอักษร W นะคะ ตัวอักษร M ตัวอักษร F นะคะ และตัวอักษร Q ค่ะ ก็อาจจะมีนะคะ ตัวอักษรที่อาจจะมีอยู่ในชื่อไม่ของคุณก็เขานะคะ ก็อาจจะมีตัวอักษร A ตัวอักษร W นะคะ ตัวอักษร M ตัวอักษร F และตัวอักษร Q ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวแรนดอมของเราในวันนี้นะคะ โอเคก็จบลงแล้วสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็ไม่มีหัวข้อเนาะเป็นการให้ไพ่นะคะ เล่าเรื่องราวความรักของคุณเนาะและสิ่งที่ควรระวังอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ยังคงโอเคกันอยู่นะคะ ให้คุณเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะดีแล้วค่ะดีแล้ว โอเคก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชมมาเล่นกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ถ้าเรื่องราวนะคะ ไม่ใช่เรื่องราวของคุณอะไรอย่างงี้ก็ถือว่ามารับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะมารับพลังงานบวกๆกันไปเลยก็ สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอก็ต้องขอบคุณมากนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ วันนี้แม่หมอก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ